สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับทางด้านของเกม Badlanders ซึ่งเป็นเกมมือถือใหม่ล่าสุดจากค่าย NetEase นั่นเอง และตอนนี้เขาก็ได้เปิดบริการในระบบ iOS และ Android เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถโหลดและมาเล่นกันได้เลย แต่บอกไว้ก่อนนะอาจจะมีบั๊กหรือปัญหาต่างๆที่เขายังไม่ได้แก้นะฮะ เนื่องจากเป็นเกมที่เพิ่งจะเปิดใหม่เนาะ ก็อาจจะต้องรอดูเวอร์ชันถัดๆไปเนาะ ก็เดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับเกมนี้กันก่อนละกันเนาะ ซึ่งเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวเดียวกับ Escape from Tarkov นะฮะสำหรับคนที่เล่นบน พี ซี แบบๆก็น่าจะรู้จักเกมนี้ดีนะฮะ ซึ่งจะเป็นเกมแนวเอาตัวรอดที่จะไม่ค่อยเหมือน แต่ก็อาจจะมีคล้ายกันนิดหน่อยกับ Battle Royale นะฮะ ที่ว่าเหมือนจริงๆ คืออะไรนั้นก็คือเราต้องเอาตัวรอดให้ได้นั่นเองเนาะ และถ้าเกิดเราตายแล้วเราก็ตายเลยนะฮะ แต่ที่ไม่เหมือนจริงๆ ก็จะมีอยู่ สอง อย่างหลักๆ เลยนะ ก็จะเป็นทางด้านของการ drop ของนั่นเอง ถ้าเราตายขึ้นมาของที่อยู่ในตัวเราทั้งหมดจะถูก drop ใน map นั้นๆ ก็คือสมมติว่าถ้าเกิดเราเอาปืนไป แล้วเราตายใน map นะเราก็จะสูญเสียปืนนั้นไปแล้วกลับมาออกมาแบบไม่มีอะไรเลยนั่นเองเนาะ แต่ถ้าหากเราเข้าไปปุ๊บแล้วเราออกมาได้พร้อมปืนต่างๆ เราก็จะสามารถเก็บปืนพวกนั้นไว้ใช้ในแมตช์ถัดๆไปได้ อันนั้นคือข้อแตกต่างกันนะฮะ และถัดมาที่แตกต่างจริงๆ ก็คือการที่เราจะเอาตัวรอดออกมาจาก map นั้น เราไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนสุดท้ายนะฮะ ไม่เหมือน Battle Royale ตรงที่ว่าเราสามารถออกจาก map ได้ทันทีเมื่อประตูถูกเปิดนะฮะ หรือก็คือ gate ถูกเปิดนั่นเอง ซึ่งมันจะมีเวลาบอกทางด้านบนขวานะฮะว่า gate ต่างๆ จะเปิดณตอนไหนนั่นเองเนาะ ซึ่งเวลาเพื่อนๆเข้าไปเพื่อนก็ต้องฟาร์มของให้ได้มากที่สุดยิงคนเก็บของ และจากนั้นก็ออกมาอย่างปลอดภัยนั่นเองเนาะ อันนั้นคือ objective หลักๆเลย ก็เพื่อไม่เป็นการรอช้าเดี๋ยวเราไปเล่นกันให้ดูกันเลยแล้วกันเนาะ ซึ่งตอนนี้ผมก็เวลสี่แล้วนะ ก็เล่นมันตาสองตาแหละครับ ลองระบบดูเฉยๆเนาะ แล้วผมก็ได้ปรับแต่งปุ่มต่างๆนะ ก็อาจจะไม่เหมือนตอนที่เพื่อนๆเพิ่งโหลดมาเล่นนะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าเกมมาปุ๊บทางด้านขวามือนะฮะ ก็จะมีทางด้านของ สาม ปุ่มหลักๆเลยนะฮะ ก็คือทางด้านของ warehouse ที่เพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาอะไรไปบ้างนะฮะ เวลาเราไปโดดหรือว่าเราจะเอาอะไรไปเก็บตอนที่เราโดดเสร็จแล้วเนาะ ถัดมาก็คือทางด้านของ trade หรือก็คือจุดที่เราสามารถซื้อปืนแลกเปลี่ยนปืนได้ด้วยการเอาเงินไปใช้จ่ายนั่นเองเนาะ ซึ่งในนี้เองเราก็สามารถขายของที่เราเก็บมาได้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน อย่างเช่นถ้าเกิดผมแบบเอ่อไม่เอา rubber นี้แล้วอยากขายสักชิ้นหนึ่งก็ขายได้ ยี่สิบ อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็สามารถซื้อคืนได้ด้วยในจำนวนที่เท่ากัน ก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกัน ถัดมานะฮะก็จะเป็นทางด้านของ Home Base หรือก็คือจุดที่เราสามารถแต่งปืนได้นั่นเองเนาะ ซึ่งการแต่งปืนต่างๆ ก็จะช่วยให้เราได้ยิงง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆตาย เพื่อนๆก็จะสูญเสียปืนนี้ไปพร้อมกับของแต่งนะฮะ เพราะฉะนั้นก็คิดดีๆนะ เพราะการตกแต่งทุกครั้ง เราก็จะต้องใช้เงินในการตกแต่งนั่นเอง อย่างเช่นการตกแต่งอันนี้นะฮะ เราก็ต้องเสียเงินประมาณ สามร้อยห้าสิบ เพื่อจะซื้อมันเพื่อจะตกแต่งให้ดีขึ้น ซึ่งเดี๋ยวผมจะซื้อมาเป็นตัวอย่างแล้วกันฮะ เพราะผมมั่นใจมากว่าผมคงไม่ตาย <laughs> เอาความมั่นใจมาจากไหนวะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ทางด้านของตัวเกมเองก็จะมีอยู่ สาม โหมดหลักๆให้เราเล่นนะฮะ ก็คือ Newcomer Agent Call แล้วก็ Expert Call หรือก็คือระดับความโหดของแต่ละแมตช์นั่นเองเนาะ เพราะยิ่งเราสูงมากเท่าไหร่นะฮะ เราก็อาจจะต้องไปเล่นแบบห้องที่มันเล่นยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆเนาะ แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากไปคนเดียวเราก็สามารถไปกัน สาม คนได้นะ หรือก็คือ auto match กับคนอื่นก็ได้เนาะ แต่ในวันนี้เดี๋ยวผมจะไปแบบโซโล่นั่นกันนะฮะ แล้วผมก็จะเข้าแบบ Newcomer นั่นเองเนาะ เพราะว่าผมยังไม่เวลเจ็ด <laughs> ก็ถ้าเกิดเวลเจ็ดก็อยากเข้าแบบโหดๆหน่อยแหละโคตรมั่นใจในฝีมือตัวเอง เกิดปุ๊บตายใน Newcomer เลยนี่คือหยาบจัดๆเลยเนี่ย <laughs> น่าอับอาย ว้าว ก็ไม่ต้องห่วงนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าปุ่มมันดูแปลกๆ เพราะผมปรับเองนะ ให้มันคล้ายๆกับ พับจี นั่นเอง ทาดา ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆกด map ดูนะฮะ ด้านซ้ายมือของ map ก็จะเห็นนะว่าเวลาของแต่ละ gate จะเปิดขึ้นเมื่อไหร่ แล้วเพื่อนๆก็ดูได้เลยนะ ว่าทางออกไหนใกล้ที่สุดสำหรับเรา เราจะได้หนีไปตรงนั้น ตรงนี้แล้วกัน ก็ระหว่างเดินก็ต้องระวังคนด้วยนะฮะ แต่ผมคิดว่าน่าจะยังไม่มีคนนะใน Newcomer อย่างอย่างน้อยก็อาจจะไม่ได้มีคนเยอะขนาดนั้นดีกว่า เพราะผมคิดว่าน่าจะเป็นบอทซะส่วนใหญ่นะ โชะกระเป๋าเก็บเก็บไปให้หมด ซึ่งตรงนั้นคือจุดที่เรามาร์คเป็นทางออกนะฮะ แต่เรายังไม่ไป เราจะเก็บของก่อน เราจะโลภ เราจะเก็บของจนกว่ากระเป๋าเราจะเต็ม อุ๊ย ข้างในสวยเสกระเป๋ายา มีอีกไหมมีอีกไหม เฮ้ย ผมคิดไปเองแต่ผมได้ยินเสียงคนวะ ผมต้องคิดไปเองแน่ๆเลย ปืนพก ว้าว อุ๊ย มี เอ เค เอ็ม ด้วยอ่ะ เอาปืนกลมาดิป่ะ เดี๋ยวเอาสไนดี อยากได้ปืนกลเก็บเอาไว้อ่ะ เก็บไว้ในเซฟได้ไหม ไม่ได้ด้วย คือ เฮ้ย นั่นไงคน นั่นไงคน ผมเห็นคนละ เดี๋ยว ข้างหลังผมก็มีคนที่ว่าชิบหาย เนี่ย มีคนยิงอยู่ แต่ข้างหน้าผมก็มีนะเนี่ย รีบเก็บ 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 รีบโด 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 นี่ไง ฮ่าฮ่า บอกเลย ว่าไม่ได้แดกหรอกนะ ตัวนี้น่าจะเป็นคนนะ แต่ตัวข้างหลังน่าจะเป็นบอทที่ผมยิงตัวแรกอะ เดี๋ยวนะ อุ๊ย เสียงใกล้ๆ เห็นตรงบันไดผมเห็นแล้ว โหดนะเนี่ย อุ้ยเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากแตกอุ้ย คนนั่นน่ะปืนโคตรแรงโอ้โหเขาเอาเกาะสามหกสามมาเลยนี่ว่าถึงว่าทำไมยิงเข้ายากมากโอ้เกือบแตกพอตอนแรกผมยิงไปเยอะมากแล้วจากนั้นผมก็เลยชาร์จนะฮะเพราะนึกว่าแบบเออก็คงใกล้ตายแล้วแหละแต่แบบเกาะสามนี่มันถึกขนาดนี้เลยเหรือเนี่ย <laughs> บอกเลยว่าโคตรโกงหรือ เอ เค มันแรงวะ อาจจะเป็นเพราะ เอ เค ก็ได้นะเนี่ย กระเป๋าแน่นแล้วว่าเสียดายของเนี่ยอันนี้คือแบบ เสียดายมากเลยนี่คือข้อเสียหลักๆเลยได้คือแบบกระสุนแน่นเก็บอะไรอีกไม่ได้แล้วอ่ะ เราใส่กระสุนไว้หนึ่งก่อนดีกว่าเพราะรู้สึกว่าปืนนี้จะแรงมากเลยนะไอคนเมื่อกี้ใช้คือแบบยิงอย่างแรงเลยอะ เอ เค เอ็ม เนี่ย เอาถ้าผมเกือบแตกอะเมื่อกี้ แล้วจริงๆแล้วเวลาเราเล่นใช่ไหมฮะเราก็จะเป็นสายแบบ ล่าของมาเก็บของแล้วก็มาใช้ปืนในแมปเอาก็ได้นะเราไม่จำเป็นจะต้องเอาอะไรมาก็ได้นะฮะ แต่ถ้าเกิดเราอยากแบบชัวร์ไว้ก่อนอะไรเงี้ยเอามาสักกระบอกนึงอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะเพราะจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แพงมากนะ ที่จะซื้อในช็อปนะฮะ เดี๋ยวเราไปอยู่ใกล้ทางออกดีกว่าทางออกใกล้จะเปิดแล้วนะฮะอีกสามนาที อุ้ย มีคนยิงกันข้างหน้าผม อย่างนี้นะ นี่ศพ น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย หลักๆเลยคือผมไม่รู้ว่าอยู่ไหนอะดิ อืม เขาอยู่แถวนี้อะสิ แต่เอ้ยนี่ไงได้ยินเสียงละ ข้างหน้าผมนะฮะ เมื่อกี้เขาลั่นออกมาอยู่ แต่เกมนั้นนี่มันก็ตื่นเต้นดีนะ แต่อาจจะตื่นเต้นไปหน่อย <laughs> ตรงที่ว่า drop ทุกอย่างที่ได้มาเนี่ยแหละผมก็ไม่อยาก drop เท่าไหร่นะได้ของมาเยอะแล้วแบบโลภโลภจัดโลภจัดจัด อุ้ย โอ้โห นี่เลยคนนี้แน่นอน เกือบแล้วเมื่อกี้ผมมองไม่เห็น ดีที่ผมมีเกาะสามเนี่ย ถ้ามีเกาะสองก็อาจจะแบบเหลือแบบปริ่มๆหรือไม่ก็อาจจะตายเลยเนี่ยจะฮิวก่อนฮิวก่อนถ้าผมไม่มี เอ เค นะ เฮ้ยเดี๋ยวมีคนข้างหน้าผมอีก ยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย โอ้โห โอ้ดีจัดดีจัด อ๋อนี่น่าจะบอทนะอันนี้น่าจะบอท เฮ้ยประตูเปิดแล้วโอเคไม่ต้องสอนไม่ต้องสอนรู้แล้ว เก็บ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  นี่นะฮะพอประตูเปิดแล้วเราก็รีบวิ่งออกไปทางออกเนาะก่อนที่จะมีใครมานะจริงๆ เอ เค ที่ผมเก็บมาเป็น เอ เค ฟรีนะแต่ พอผมยังไม่ได้แต่งแล้วมันเป็น เอ เค ฟรีผมก็เลย มันก็เลยติดคูณหกอยู่นะฮะเดี๋ยวผมต้องไปปรับแต่งให้มันเป็นคูณหนึ่งก่อนนะยิงโคตรยากเลยคูณหก <laughs> ไม่มีใครใช่ไหมไม่มีใครใช่ไหม โอเค เรียบร้อย hit rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะมี pre-fire อะไรบ้างเนาะ Headshot rate แปดเปอร์เซ็นต์ Damage per minute สี่สิบเจ็ด ก็โอเคนะ team member หนึ่งเอาจริงๆผมก็เกือบไปหลายรอบแล้วนะ เกือบไปหลายรอบมากเลย แต่ก็เพลินดีนะเพลินดีนะ เป็นเกมแบบระทึกดีอะตื่นเต้นดี
Your backpack's almost full.
ก็อาจจะ ต้องรอให้
You should head to the warehouse.
ทางด้านของเกม พัฒนาไปจุดที่
Items contained in the battlefield are not.
แบบมันลื่นแล้วก็ดีกว่านี้นะ แต่ก็แค่นี้ ถือว่าถือว่าโอเคแล้วนะ
Before you enter a new battlefield each time, it's best to manually adjust the bag to leave enough backpack cells.
นี่ นี่นะฮะ ก็ คือการเก็บของนะ เก็บของทุกอย่างที่เราไม่ใช้และกลัวหายนะฮะ เก็บไปในนี้เลย เก็บไปให้หมด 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 อะไรที่เราไม่ใช้เก็บไปให้หมด โอ้โห ไม่ใช่คูณหกด้วยนี่หว่า เอ เค ติดคูณแปด ใครไม่เอามาติดไว้ให้ตายเถอะ คุณคิดอะไรอยู่นะอย่าลืมนะฮะ อย่าลืมนะว่าต้องเก็บนะ ถ้าไม่เก็บนี่หายหมดนะ เวลาตายนี่คือร้องไห้บอกเลย ก็สำหรับคนที่ของเต็มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ผมก็แนะนำให้มาขายนะ อย่างเช่น อะไรที่ไม่ใช้ scope แปดหรอ ผมไม่ค่อยอยากขายด้วย ขายปืนก็ได้ อุ้ยผมลืมเอาของแต่งออกอ่ะ มันติดปืนไปด้วยใช่ไหมเนี่ย <laughs> เออเออเออใช่มันเถอะ แล้วก็ขายอะไรอีกดีอะเกาะหนึ่งเหรอ เกาะหนึ่งก็ได้มั้ง เราใช้แค่เกาะสองก็พอ ก็ขายอันที่แบบเราไม่ใช้เนาะ ปืนพกขายขายไปก็ได้มั้ง เราน่าจะใช้แต่ปืนกลแหละ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะ ที่เหลือก็เอาไปลงสนามใหม่เหมือนเดิม ก็โดยคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับเกม Badlanders นั่นเองเนาะ ซึ่งผมก็ค่อนข้างที่จะแนะนำสำหรับคนที่แบบชอบอะไรที่ระทึกระทึกนะ แต่ต้องเข้าใจก่อนนะฮะว่าเกมมันถูกออกแบบมาว่าถ้าเกิดเราตายคือเราจะต้อง drop ของนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะว่าอาจจะมีความเสี่ยงในการที่จะทำให้เราอารมณ์เสียได้มากพอสมควรเลยนะ <laughs> ก็พยายามจัดของให้ดีๆนะฮะเวลาลงสนามนั่นเองเนาะ ก็โดยรวมสำหรับเกมนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ แล้วก็ผมหวังว่าเขาจะพัฒนาให้มันลื่นและภาพสวยขึ้นอะไรอีกมากกว่านี้นะ เพราะตอนนี้ยัง เอ ไอ ยังแบบยังไม่ลื่นเท่าแบบเกมอื่นๆนะปัจจุบันนะตอนนี้นะ ซึ่งไม่แน่อีกไม่นานก็อาจจะอัพเวอร์ชันทำให้มันดีกว่านี้เยอะก็ได้เนาะ เพราะอันนี้ก็เหมือนแบบเป็นการเปิดตัวแบบดูผลตอบรับของแต่ละคนนั่นเองเนาะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะที่เข้ามารับชมกันด้วยนั่นเอง ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย